7ที่นั่งในงบราคา 369,000 บาทกับคันนี้เลย Chevrolet Captiva 1.5 LT โฉมนี้เป็นโฉมสุดท้ายก่อนเลิกผลิตในไทยนะคะกับ Chevrolet นะ ตัวนี้ลูกค้าบอกเลยมาพร้อมกับสีดำหล่อเท่ดูสุขุมแบบนี้ค่ะ ล้อเดิมโรงงานเลยนะพี่ๆสำหรับใครนะคะที่หา 7 ที่นั่งราคาประหยัดนะ คันนี้ตอบโจทย์ คันนี้มาพร้อมกับเครื่อง1,500เบนซินนะคะ ลูกค้ากล้องมองถอยมีมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพามาดูว่าออปชันข้างในเขาให้อะไรกันมาบ้าง เปิดเข้ามานี่เลย ภายในนะคะตกแต่งมาในโทนสีดำแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าคุมธีมกับสีตัวรถเลยนะ และไม่พอนะคะ มาพร้อมกับพรม 3D ให้รอบคันแบบนี้เลยพวงมาลัยคุณพี่ตัวนี้ได้เป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะคะจอกลางขนาดใหญ่ 10.4 นิ้วเลย ตัวนี้ควบคุมพวกแอร์พวกวิทยุได้เลยนะคะ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีให้ครบเลย ไม่พอคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสังเคราะห์ให้รอบคันมีพื้นที่นั่งมาให้ถึง 3 ตอนเลยคุณลูกค้าสำหรับใครนะคะที่อยากได้ 7 ที่นั่งจบสดในงบราคา 300,000 กลางๆนะคะ วันนี้เอาไปเพียง 369,000 บาทนะ บอกก่อนว่าคันนี้ขออนุญาตจบสดเท่านั้นนะ ใครที่สนใจก็รีบแคปคลิปนี้จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักมาได้เลยค่ะ